วิธีนะครับออกจากกับดักทางความคิดของตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะเห็นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเราในทุกๆคนอยู่แล้วนะแต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรานะครับไม่กล้าที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่กล้าที่จะเอาตัวเองนะครับไปหาประสบการณ์ใหม่นั่นก็คือนะครับความคิดและความเชื่อนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะครับมันเป็นกับดักทางความคิดนะที่ทำให้เรากลัวนะไม่กล้าที่จะให้ตัวเองไปท้าทายอะไรใหม่ๆนะหลายคนก็อาจจะมีความคิดความเชื่อแบบเก่าๆนะครับอย่างเชื่อว่าฉันไม่สามารถที่จะเป็นในสิ่งที่ฉันอยากจะเป็นได้หรอกหรือว่าเชื่อนะครับ ในเรื่องอดีตนะฉันทำมาแล้วฉันผิดพลาดมาแล้วนะฉันไม่กล้าที่จะทำสิ่งนี้อีกหรอกนะมันเป็นกับดักทางความคิดความเชื่อซึ่งจริงๆเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถนะในสิ่งที่เราอยากจะเป็นในสิ่งที่เราถนัดได้นะผมชอบคนหนึ่งชื่อนิกวูจิซิกนะนิกวูจิซิกเป็นนักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจชาวออสเตรเลียเกิดมาในแขนขาไม่มีแต่เขาก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจนะไปเขียนจดหมายไปตามโรงเรียนต่างๆทุกคนก็ไม่ได้ยอมรับนะครับและมันก็มีคำพูดที่ทำให้เขารู้สึกว่าท้อแท้หรือว่าหมดพลังหมดกำลังใจแต่นิกนะไม่เชื่อในสิ่งนั้นเขาเชื่อในแรงปรารถนาของตัวเองนะว่าฉันนี่แหละ จะต้องเป็นในสิ่งที่ฉันต้องการฉันจะต้องเป็นในสิ่งที่ฉันฝันให้ได้นะและนิกก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองจนเป็นที่รู้จักและโด่งดังไปทั่วโลกนะครับไม่เพียงแต่เขาเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจนะครับเขายังสามารถทำธุรกิจของเขาได้เติบโตนะครับประสบความสำเร็จหลายอย่างนะ ทั้งที่นะครับเขาเกิดมาแขนขาไม่มีนะเพราะฉะนั้นนะครับเราอย่าไปเชื่อคำทำนายของคนอื่นที่ไม่ก่อให้เกิดพลังนะครับหรือว่าข้อจำกัดต่างๆคำพูดลบๆนะครับที่ไม่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะ อย่าเพิ่งไปเชื่อทั้งสิ้นนะขอให้เรานะครับได้ถามใจตัวเองถามตัวเองให้ดูเสียก่อนนะความคิดความเชื่อเหล่านั้นนะมันมีพลังมันก่อให้เกิดพลังเราไหมนะเขาบอกคุกที่มันน่ากลัวที่สุดที่มันแย่ที่สุดนะมันไม่ใช่คุกที่มันเป็นเหล็กหรือว่าเป็นกรงนะแต่นะครับมันเป็นความคิดความเชื่อเก่าๆที่มันถ่วงตัวเราไว้นะครับไม่ให้ไปไหนนะผมอาจารย์บอลอุทิศวิลาศรีสวัสดีครับ